สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 15 มีนาคมปี 2025 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 29 เวลา 22 นาฬิกาเอเวอร์ตันจะพบเวสต์แฮมยูไนเต็ด เซาท์แฮมป์ตันจะพบกับวูลแฮมป์ตัน อิปสวิชทาวน์จะพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับไบรตัน และเวลาเที่ยงคืนครึ่งบอร์นมัธจะพบกับเบรนท์ฟอร์ด ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์และทางทูสปอร์ต 2 นะครับ โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 28 เวลา 20 นาฬิกาเรอัลบายาโดลิดจะพบเซลตาบีโก เวลา 22 นาฬิกา 15 นาทีเรอัลมายอร์กาจะพบเอสปันยอล เวลาเที่ยงคืนครึ่งบียาร์เรอัลจะพบเรอัลมาดริด และเวลาตี 3 คิโรนาจะพบกับบาเลนเซีย ทั้ง 4 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 26 เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีแวร์เดอร์เบรเมนจะพบกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค ยูนิโอนเบอร์ลินจะพบกับบาเยิร์นมิวนิก ไมนซ์ 05 จะพบกับไฟรบวร์ก เอาก์สบวร์กจะพบกับโวล์ฟสบวร์ก และเวลาเที่ยงคืนครึ่งอาร์บีไลป์ซิกจะพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต โปรแกรมฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 29 เวลา 21 นาฬิกาอูดิเนเซ่จะพบกับเวโรนามอนซาจะพบกับปาม่า เวลาเที่ยงคืนเอซีมิลานจะพบโคโม และเวลาตี 2:45 โตริโนจะพบกับเอมโปลี โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 26 เวลา 23 นาฬิกานองจะพบกับลิว เวลาตี 1 อองเช่จะพบกับโมนาโก และเวลาตี 3 5 นาทีลองจะพบกับแลน โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 26 เวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีอูเทคจะพบไนเมเกน เวลาเที่ยงคืน 45 สปาร์ตักรอตเตอร์ดัมจะพบสโว เวลาตี 2 อาร์เคซีวันไวท์จะพบกับ PSV เอลเฟน และเวลาตี 3 ฮิลาวินจะพบกับเฮลาเคิน โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 26 เวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีฟาเลนเซ่จะพบสปอร์ติ้งบลากา กิลเวนเซนเต้จะพบซันตาคาร่า เวลาตี 1 FC ปอร์โตจะพบ AVS ฟูเตโบ และเวลาตี 3 ครึ่งสปอร์ติ้งลิสบอนจะพบกับฟามาลิเคา โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 30 เวลา 22 นาฬิกาคิลมาน็อกจะพบกับฮิเบอร์เนียน มาเทเวลจะพบเซนเมเลน เซนจอห์นสโตนจะพบกับอาเบอร์ดีน และฮาร์ตจะพบกับลอสเคาน์ตี้ โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 28 เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีกาเซียมเตสจะพบเคเซลิสปอร์ เวลา 20 นาฬิกาคาซิมปาซาจะพบอารันยสปอร์ เวลาเที่ยงคืนครึ่งอิสตันบูลบาซาเซเฮียจะพบแทบซันสปอร์ และคอนยาสปอร์จะพบกับเบซิกตัก โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 25 เวลาตี 2อัลอิติฟัตจะพบกับอัลไฟฮา อัลอักดุกจะพบกับอัลอาลี และอัลทาวอนจะพบกับอัลฮิลาน โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 26 เวลา 18 นาฬิกาขอนแก่นยูไนเต็ดจะพบหนองบัวพิชญ FC นครปฐมยูไนเต็ดจะพบอุทัยธานี FC และเวลา 19 นาฬิกาสุโขทัย FC จะพบกับราชบุรี FC ทั้ง 3 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูบอลไทย โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 2 ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 29 เวลา 18 นาฬิกาบางกอก FC จะพบจันทบุรี FC เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีมหาสารคาม FC จะพบเกษตรศาสตร์ FC เวลา 19 นาฬิกาเชียงใหม่ยูไนเต็ดจะพบกาญจนบุรี FC และศรีสะเกษยูไนเต็ดจะพบกับโปลิศเทโร FC ทั้ง 4 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูบอลไทย โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 6 เวลา 12 นาฬิกาโยโกฮาม่า FC จะพบเซเรโซโอซาก้า โตเกียวเวอร์ดี้จะพบนาโกย่าแกรมปัส อวิสปาฟุกุโอกะจะพบ FC โตเกียว และมาชิดะเซเวียจะพบกับอัลบิเร็กซ์นิงาตะ โปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 5 เวลา 12 นาฬิกาเชจูยูไนเต็ดจะพบแทจอนซิติเซน เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีแทกู FC จะพบ FC อันยัง และกังวอน FC จะพบกับ FC โซนนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 38 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีควีนส์ปาร์คเรนเจอร์จะพบกับลีดยูไนเต็ด มิลวอลจะพบสโต๊กซิตี้ เวลา 22 นาฬิกาลูตันทาวน์จะพบกับมิดเดิลสโบร แบล็กเบิร์นโรเวอร์จะพบคาร์ดิฟ โคเวนทรีจะพบกับซันเดอร์แลนด์ สวอนซีจะพบกับเบอร์ลี่ พลีมัธจะพบดาร์บี้เคาน์ตี้ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะพบกับฮัลซิตี้ เพรสตันจะพบกับพอร์ตสมัธ และออกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดจะพบกับวัตฟอร์ด โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลีกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 31 เวลา 20 นาฬิกา ราซิ่งเดฟลอนจะพบกับเออีบา เวลา 22 นาฬิกา 15 นาทีอัลบาเซเต้จะพบกับมาลากา กาตาเคนาจะพบปูกอส เวลาเที่ยงคืนครึ่งอัลเมเรียจะพบซาราโกซา และเวลาตี 3 คอร์โดบาจะพบสปอร์ติ้งคีคอน โปรแกรมฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 30 เวลา 21 นาฬิกาโฟซิโนเน่จะพบกับเบรชา ยูเวสตาเบียจะพบกับโมเดนา เชเซนาจะพบสเปเซีย ซิตาเดลาจะพบซัสโซโล เวลา 23 นาฬิกา 15 นาทีปิซ่าจะพบกับมันตัว และเวลาตี 1 ครึ่งบาลีจะพบกับซาไลนิตาน่า และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 26 เวลา 19 นาฬิกาฟอร์ทูน่าเดสเซลดอร์ฟจะพบเรนกินสบวก เอลเวสแบกจะพบไพรเซนมุนสเตอร์ พาเดอร์บอร์นจะพบกับไกเซอร์สลอเทน และเวลาตี 2 ครึ่ง FC โคโลนจะพบกับดัมสตัดนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ